กิมจิ จากผักดองสู่รสชาติแห่งชาติ เสียงกรอบเบาเมื่อกัดลงบนผักกาดดองที่ผ่านการหมักหลายวันอาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความจริงมันคือเสียงสะท้อนของวัฒนธรรมอันลึกซึ้งที่ดำรงอยู่ในเกาหลีมายาวนานนับพันปี กิมจิไม่ใช่แค่ อาหารเคียง แต่คือเอกลักษณ์ของชาติ คือรสชาติของบ้าน คือเส้นใยที่ร้อยโยงผู้คนในครอบครัวเข้าด้วยกัน กิมจิย้อนกลับไปได้ไกลถึงสมัยคอโย ในยุคนั้นผักเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเก็บรักษาไว้กินยามฤดูหนาว ซึ่งยาวและโหดร้าย คนเกาหลีจึงพัฒนาเทคนิคการถนอมอาหาร โดยการดองผักด้วยเกลือน้ำปลากระเทียมและพริก ที่ภายหลังจึงแพร่หลายจากโปรตุเกสในคริสตวรรษที่ สิบเจ็ด จากผักธรรมดากลายเป็นกิมจิหลายร้อยชนิด ไม่ใช่แค่กิมจิผักกาดขาวที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย มีทั้งกิมจิหัวไชเท้า กิมจิแตงกวากิมจิปลาหมึก หรือแม้แต่กิมจิแอปเปิล ในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ครอบครัวเกาหลีจะรวมตัวกันเพื่อทำคิมจัง พิธีกรรมดองกิมจิครั้งใหญ่ประจำปีที่กินเวลาหลายวันและอาศัยแรงร่วมกันของทั้งหมู่บ้าน มันไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่คือการถ่ายทอดสูตรลับของแม่สู่ลูกสาว คือเวลาที่เรื่องราวชีวิตถูกแลกเปลี่ยนผ่านมือที่กำลังสอดไส้ผักด้วยเครื่องหมักอย่างประณีต ในปี สองพันสิบสาม คิมจังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยยูเนสโก ยืนยันความสำคัญทางวัฒนธรรมที่ไม่ใช่แค่ของเกาหลี แต่ของมวลมนุษยชาติ ทุกวันนี้กิมจิไม่ได้อยู่แค่ในจานข้าวเกาหลี มันเดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับกระแสเคป๊อปและเคดราม่า จากของหมักพื้นบ้านสู่เมนูหรูในร้านอาหารมิชลิน จากตู้เย็นแม่บ้านสู่ชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศ บางคนกินกิมจิเพราะเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ บางคนกินเพราะรักในรสชาติเปรี้ยวเผ็ดซับซ้อนที่หาไม่ได้จากอาหารอื่น แต่มากกว่านั้นกิมจิคือรสชาติที่บอกเล่าเรื่องราวของความอดทนและการอยู่ร่วมกัน ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วและเปลี่ยนแปลง กิมจิยังคงต้องใช้ เวลา เป็นส่วนผสมหลัก เพราะบางครั้งความอร่อยก็ต้องการการรอคอย